วันนี้มีคนไข้มาถามหมอว่า โรคเริมกับโรคงูสวัดเนี่ยมันโรคเดียวกันหรือเปล่านะครับ วันนี้หมอมีคำตอบมาบอกนะครับ จริงๆแล้วถึงแม้มันจะเป็นการติดเชื้อไวรัสเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่ใช่โรคเดียวกันเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาของผื่นถึงแม้มันจะเป็นตุ่มน้ำใสๆใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่ามันมีความแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ อย่างแรกคือสถานที่เป็นนะครับ เวลาเราเป็นโรคงูสวัดเนี่ยมันจะเป็นส่วนไหนของร่างกายก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะชอบเลือกไม่เป็นด้านซ้ายก็ด้านขวาของร่างกายนะครับ มันจะไม่พันรอบตัวเรานะครับ ในขณะที่เวลาเราเป็นโรคเริมเนี่ยจะชอบเป็นบริเวณรอบริมฝีปาก หรืออีกที่หนึ่งก็คือชอบเป็นบริเวณอวัยวะเพศนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยโรคงูสวัดเนี่ยถึงแม้จะสามารถเป็นซ้ำได้แต่ก็ไม่บ่อยครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นครั้งเดียวในชีวิตนะครับ ในขณะที่คนที่เป็นโรคเริมเนี่ยเป็นซ้ำได้บ่อยมากเลยนะครับ ช่วงไหนป่วยไม่สบายพักผ่อนน้อยเครียดนอนดึกมันก็จะมานะครับ การรักษาเนี่ยถึงแม้จะใช้ยาตัวเดียวกัน แต่ว่าปริมาณยาที่ใช้ในการรักษาก็ไม่เท่ากันนะครับ และการป้องกันของโรคก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราพบว่าถ้าเป็นงูสวัดเนี่ยเดี๋ยวนี้เราฉีดวัคซีนป้องกันไม่ให้มันเป็นได้นะครับ ในขณะที่เป็นโรคเริมณปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นโรคเริมบ่อยๆเนี่ยมาพบแพทย์ แพทย์จะมียาให้รับประทานนะครับ จะช่วยกดการเกิดโรคเริมได้ครับ